วันนี้เราจะมากินกุ้งเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดต้มยำมายองเนสงงไหมต้มยำมายองเนส
ต้มย
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างสนุกนะถ้าทำอย่างเงี้ย
ำใช่ใช่ว่าเราเหมือนเรามาทำอะไรกินนอกบ้านปาร์ตี้สังสรรค์
นั่งคุย อืมกีตาร์สักตัวหนึ่งนั่งคุยกับเพื่อนก็ปิ้งไปแกะกินกันไปมันก็เหมือนปิกนิกอ่ะ
มาพี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้ว
อืม จริงเหรอจะให้ชิมหมอหรืออะไร มือค่อนข้างเต็มมากเลยอะศักดา
เดี๋ยวเขาป้อน
นี่ ไว้ผู้ชายป้อน <laughs> นี่ก็เผาอย่างนี้ให้มัน
พี่บอกพี่ชอบกินเผ็ด
ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงได้ปะ ขอเปรี้ยวอีกนิดนึง
ต้องพี่แล้วแหละ
ฮะ เพราะว่า เดี๋ยวมันใส่มายองเนสแต่ไม่ไม่ต้องมากเพราะว่าเดี๋ยวมายองเนสเราก็ต้องใส่มะนาวเข้าไปอยู่แล้วเพราะว่าเม
มา
มะนาวคือสิ่งที่ทำให้ emulsify คือทุกคนก็ถามว่าเฮ้ยใช้ตะแกรงก็ง่ายกว่าตั้งเยอะใช่ แต่เรา save เงินเนาะ ตอนนี้การหาเงินมันยากมาก อ่ะดาวนี่ออกก็ได้จะทำให้เขาเห็น ตีมายองเนส ง่ายมากเมนูนี้เคยไหมเคยนั่งเคยเคยไหมในชีวิตมาทำอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยพี่
ไม่รู้อะว่าพี่โตที่เมืองนอกใช่มั้งพอพี่โตในเมืองนอกก็รู้สึกว่าแบบเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติตั้งแต่เด็กเลยอะพอพวกพี่จะทำแคมปิ้งแล้วพี่จะมีเพื่อนฝรั่งอะที่แบบเขากับพี่จะแบบครอบครัวเขาจะชวนพี่ไปตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็เผาให้มันระอุอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะสุกต่อไปอีกนิดนึงด้วย
มา
มันก็ใช้เวลาแหละ แต่มันได้อารมณ์ดีมันได้ feeling ตีไข่แดงตีไข่แดงก่อนแล้วเดี๋ยวใส่มะนาวการใส่มะนาวเข้าไปในไข่แดงคือจะทำให้ไข่แดงเนี่ย คลายโปรตีนออกเพื่อที่ให้มันสามารถ emulsify กับน้ำมันได้เอานี้ออกหมดเลย นี่เขาจะได้เห็น
มา ผมขอมา
จืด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 ซึ่ง มายองเนสข้อสำคัญก็คือให้จำอยู่แค่นี้โปรตีนน้ำมัน ไข่ไข่น้ำมัน acid acid ก็คือมะนาว หรือน้ำส้มสายชูก็ได้ ใส่เข้าไปแล้วเราจะเห็นเลยว่าไข่จะมีสีที่อ่อนลง เกิดจากการมะนาวไปแยกโปรตีนในไข่อ่ะแล้วไงต่อ
ใส่น้ำมัน
ครับ
เฮ้ยอะไรอะไรหัวหัวกุ้งที่มันอยู่กับผมอะ
ก็มันติดที่มือพี่พี่เลยบอกให้เดดา take the lead อันนี้ใช่ไหมพอตีปุ๊บ เราตีมะนาวเข้า ตีให้แรง ยิ่งเราตีแรงเท่าไหร่อ่ะ เราจะยิ่งทำให้มันเบา การที่เราทำให้มันเบามันเกิดขึ้นจากการที่เราตีอากาศเข้าไป โอเค ไข่แดงปุ๊บ นี้มายองเนสทำง่ายมากๆ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันอ่ะหนึ่งฟองอ่ะก็ประมาณที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมต่อไข่หนึ่งฟองนะ มันแล้วแต่ว่าความหนักความเบา อันนี้เราต้องการให้มันหนักนิดนึง เพราะว่าเราจะมีของเหลวเพิ่มเข้าไปจากน้ำจิ้ม
มันต้องค่อยๆใส่
เอาใส่น้ำมัน ใช่ ต้องค่อยๆใส่ ค่อยๆ emulsify ถ้าเมื่อไหร่เห็นเราเห็นคราบน้ำมันลอย ให้หยุดเทน้ำมันแล้วตีต่อ เพื่อให้มันไม่แยกตัว อันนี้ปกติมายองเนสเขาจะใส่เกลือกันเราไม่ต้องใส่เนาะ เพราะว่าเรามีน้ำปลา
เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
ใช่
ไม่ไม่พี่ขาไม่
ไม่ไหม้ไงก็บอกแล้วเอาแบบไม่ไหม้ เฮ้ยจริงว่ะไม่ไหม้จริง ชอบชอบกุ้งเผามาก
นี่พี่มายองเนสเสร็จแล้วนะ
เออ ไหนให้ผู้ชมดูหน่อย เมนูง่ายๆ
กุ้งพี่ได้ยังผมน้ำจิ้มผมเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้โห เสร็จพร้อมกันเลยโห โด
แล้วก็
นี่จะซอยใบมะกรูด
แล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ลงไปในมายองเนส
ใช่ชิมยังชิมยัง ต้องชิมมันก่อน
อร่อยชัวร์
แหม มีความมั่นใจ เดี๋ยวเราจะซอยใบมะกรูดเข้าไป วิธีใบมะกรูด ปิดอันนี้ก่อน
อร่อยมาก
เราจะกรีดเอาแกนใบมะกรูดออกเพราะมันแข็ง โอเค แล้วก็ม้วน ม้วน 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 อร่อยก็ใส่น้ำจิ้มไปเลย คือหลายคนก็แบบคืออะไรอะแบบรู้สึกว่าแบบบางทีเรากินน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดามัน typical เกินไป ตีไปนิดนึง ปึ๊บ
ช้อนหนึ่งก่อนช้อนหนึ่งก่อนช้อนหนึ่งก่อน
ได้ ร้อนมากเลยอะ ร้อน อื้อหือ กุ้งเผาของเรา ขอกุ้งจีบสาว
พี่หันมาชิมน้ำจิ้มผมก่อนมาลองลอง อร่อยมาก
อืม เฮ้ยพี่คิดว่าใส่น้ำจิ้มได้อีกนะเอาแซ่บๆหน่อยเฮ้ยแต่มัน
แซ่บอีกแล้วล่ะ
มันได้อยู่นะใส่ไปแค่ช้อนหนึ่งเอาแค่เนื้อนะไม่เอาน้ำเฮ้ย มันแซ่บแซ่บแซ่บเลยแซ่บเวอร์เลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
แล้วดู แบบอยากจะบอกว่า ค่อยๆรีดออกรีดออกนี่เราก็จะได้กุ้ง ที่ตัวตรง ไม่งอแบบนี้ตัวตรง นี่แล้วก็มันก็จะมี นะครับ ปอกปอกกุ้งให้น้องก่อน เป็นไง อุ้ย
น้ำลายแตกน้ำลายแตก
คือเป็นมายองเนสแบบน้ำจิ้มที่แบบมันมันจะเหลวนิดนึงนะ แต่มันแบบ คือเราตั้งใจให้มันแบบมัน drop อะมันไม่ได้เผ็ดเกินไปแล้วมันกินความนัวความมัน
อร่อยอร่อย
จิกจานนี่นี่จิ้มหน่อยจิ้มได้ปะ
กินได้กินได้
ดูดิ ความเคลือบอ่ะดากินเลยพี่จะปอกอีกอันหนึ่งแกะแกะให้กับตากล้องหน่อย แกะให้กับตากล้อง โอ้โหดูมันดิ นัวไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม ซึ่งเป็นเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านนะแล้วก็แค่แบบบางทีกินน้ำจิ้มซีฟู้ดตตลอดมันก็น่าเบื่อเนาะเออแต่อันนี้รู้ไหมว่าทำไมมายองเนสเราถึงเหลว
เป็นเพราะเราใส่
ของเหลวใช่ใช่ใช่
ลิควิดเออน้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะเกินไป
ใช่ถ้าสมมุติเราต้องการให้มันเข้มข้นก็เออแนะนำว่า
เปลี่ยนจากน้ำปลาเป็นเกลือ
<coughs> ใช่แล้วก็อย่าทำให้มันเหลวก็แค่ปั่นพริกกับกระเทียม นี่เดี๋ยวเราขอป้อนป้อนตากล้องก่อนนะคะ
มาแล้วนี่ว่าใครจะเอากุ้งให้
นี่เด้งมาก
โอ้ย
ดูนะน้องดูนะ
จิ้มเลยใส่ไม้มาด้วยใส่ไม้มาด้วย
จิ้มเลยใส่ไม้มาด้วยหู ทำไงดีวะ
เอาไปข้ามไปวะเอาไปข้ามไปดีวะ
ไม่ไม่ไม่เสียบแบบตรงๆนี่
โอ้มันเลอะแล้วอะ
ไม่ก็เสียบแบบตรงๆกลับไปที่เดิมไง
เนี่ยเนี่ยน้องใครเนี่ยฮะ
น้องเรา น้องของเรา ช่วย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 
โอ้เค็มแล้วเค็มเค็มเค็มมากเค็ม
เร็ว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 
ทำไมทำไมถึง โอ้เออเร็วๆมันจะได้แบบเปลี่ยนมิติในการกินน้ำจิ้ม เนาะก็นี่นะเราได้กุ้งเผาเราแล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายๆแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราทำได้ที่บ้าน กินกันง่ายมากๆเลยถ้าใครแบบไม่อยากเสียเวลามานั่งปิ้งทีละอันก็ให้ซื้อตะแกรงมันก็ได้มันก็น่าจะร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย โอเคก็มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กด subscribe ค่ะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามตอนต่อไปถ้าใครมีไอเดียมีเมนูที่อยากให้เราลองทำหรือมามาสาธิต เราก็จะได้ได้อัดอันต่อไปนะคะยังไงก็ฝากด้วยเนาะแล้วก็มีอะไรให้เราปรับปรุงก็แจ้งด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแกะให้ต่อแกะให้ต่อแกะให้ต่อ